สวัสดีทุกคนอากาศดีวันนี้ไม่เข้าร้านอาหารวันนี้อยู่ในครัวตัวเองแต่ว่าเป็นครัวหลังบ้านค่ะมีอะไรดีนี่ขออวดหน่อยอันดับแรกคือนี่ค่ะผลงานสองปีที่แล้วนะเอาโหลนี้มาอวดก่อนนี่คือหนึ่งในคอลเลกชันนะคะวันนี้เราจะเสิร์ฟพลัมไวน์ที่ดองเองไม่ได้ดองเองธรรมดานะดันมีต้นพลัมของตัวเองค่ะ นี่ค่ะคะรัวดิฉันอยู่ใต้ต้นพลัมค่ะเราอยู่ใต้ต้นบวยนะซึ่งตอนนี้กำลังเขียวได้ที่ไม่น่าจะเกินสองสัปดาห์3ามสัปดาห์นี้แล้วค่ะเดี๋ยวจะดองแล้วดองผลผลิตของปีนี้นะคะ2004ลมมาค่ะอากาศแปลายปูนมากนี่มีหล่นด้วยนะ โดนลมพัดหล่นดกมากเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะดอกบวยออกดอกสวยมากเดี๋ยวจะอินเสิร์ตภาพให้ดูคล้ายดอกสกุละนะเขาตระกูลพลัมคล้ายๆกันอยู่ครับวันนี้แน่นอนว่ามีแขกมาทานอาหารด้วยกันเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเพื่อนบ้านผู้ใกล้ชิดก็คือพี่โบนะคะ ด้านนี้ด้านนี้เตาแก๊สค่ะวันนี้เราจะดิฟรายกันดิฟรายนอกบ้านขำๆกระทะทองเหลืองมาจากมืองไทยนะกระทะเก่าของแม่สมบัติคุณยายพิญญา แผักสมแป้งแป้งชุบทอดไม่มีอะไรยากนะคะแค่มีแป้งแล้วก็น้ำโซดาสปาร์ติงวอเตอร์ใช้สปาร์ติงโซดาผสม แ่เยอะเกลืออย่างเดียวพอบ้านเราไม่ใช้ผ่งชูรสไม่ใช้ผ่งปรุงรสวัตถุดิบเราดีไม่จำเป็นต้องมีผงเชื่อไอกินให้ลิ้นคุ้นนะคะกินให้คุ้นลิ้นแล้วจะรู้ว่ารสชาติอาหารที่แท้จริงเป็นอย่างไร ชุบทอดวันนี้ง่ายๆเลยแป้งกวัวดองอย่างแรกคือแต้งกวัวดองน้ำมันเดือดแล้วใช้ได้นะคะลองสปริงเก l ลแป้งลงไปนะคะถ้าเข้าฟูก็ตามนั้นแหละ คแตงกว่าดองชุบแป้งทอดนะแกเรียนได้มันเป็นพิซซ่ามันมีเปรี้ยว อย่างที่สองที่จะทอดคือกูนิ่มค่ะนี่กูนิ่มกูนิ่ม อย่างอุณหภูมิมันตรงที่ค่ะเหมาะกับการดีฟรายนะเห็นไหม ในการทอดต้องมีกระทนห,หลายอันนะคะคุณผู้ชมโดยเฉพาะถ้าทอดแบบแป้งเทมปุระเนี่ยอันนี้ต้องมีนะกระอนละเอียดน้ำมันจะได้ไม่ไหม้นะคะไม่มีอะไรไหม้ติดก้นช้อนออกบ่อยๆลำดับต่อไปคือปรูนิ่มปรูนิ่มค่ะ And while we're here, right? Yes. Yeah. Please, thank you.

My helper, my sous-chef. <laughs> You're gonna have these wonderful, wonderful spiders, spiders, spiders. Stop your crap. Do you want to try this? Oh, okay. Spider, spider, spider. Stop your crap. No crap. Looking good. Help yourself. Okay. When you go in next round? Okay. okay. Thank you. One, thing, um, little by little, then it helps. Mm -hmm. เ one things down อันนี้คืออ่ามันเขียนว่าซูริมิทา a r o นะคะเป็นเหมือนกับเต้าหู้เต้าหูเ้เผือกได้มาจากตลาดจีนเหมือนกับที่เขาใส่ในพวกแบบฮอตพอตอะไรอย่างเงี้ยแต่มันมีเผือกลองทอดดูไม่รู้จะอร่อยไหมเดี๋ยวลองดูถ้าเวิร์กก็จะทอดหมด I mean, we'll talk and Somebody ran the door, so I thought it was them and it's somebody, some farm fresh produce company. อยูคอมโบพ่ค็อ,อร่อยชิมก่อนแขกถึงส่วนอันนี้เวิร์กหรือเปล่าไม่รู้เป็นครั้งแรกที่ซูมาทอดนะม,นมีเผือกอาจจะเหมาะกับการเอาไปลงหม้อไฟมากกว่า you. Wish I here? Yeah. Did you drag a body or something What? Don't tell anybody. <laughs> yeah, welcome back again. How are you? Good. Welcome, back. welcome back, brother. Alright, <laughs> <handshake won't> <laughs> <laughs> เนี่ยมาแล้วแขกมาถึงแล้วมีอะไรบ้างก็ไม่รู้ she chopped down stuff nice oh Daniel you need to get the wood chipper out you need to get a wood chipper out for that guy that I dragged through Yamgro ไม่รู้เพิ่งเคยเป็นครั้งแรกเนี่ยมันมีต้องผู้หรอเนี่ยอ่ะมันเป็นกึ่งทาโร่กึ่งกึ่งเผือก อร่อยว่ะตอนแรกกลัวว่ามันจะไม่อร่อยเขาเอาใส่ในฮอตพอตไงอุ้ยอร่อยอร่อยมาก้เดี๋ยวทอดให้หมดเลยตัดโดนเถือกแล้วเลยแบบอร่อยมากปรากฏว่าอร่อยว่ะไม่รู้เหมือนกันไม่เคยซื้อไม่เคยแล้วไม่เคยลองทอดไงอร่อยมากขอบคุณพาพี่เซฟขอบคุณค่ะาด้วย เห็นตะไคร้ฉันไหม Thank you No, this is good. I like sparkling. ไม่ยังเอาตะไคร้ในบ้านอร่อยไหมพี่แดนพี่แดนติดใจแล้วขอบคุณน้องแอรนี่ s ต์เชลครับ You tried. Here's the uh. พี่แดน approve corn I'm gonna toast everybody. Cheers, brother. Welcome cheers, back to thank, thank you. You're not gonna drink yo I don't need drink? dipping sauce. No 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 sauce at all. This is natural taste. Yeah. I only put salt in the batter. A little bit. Flip flip. Already did the taste test. And you can 20 baht. Mm. Good, Good bladder. Damn, Of course. i do this. I think they have are Did you see these guys, these yeah. big guys, like Joe Ackman and all these guys from the hedge fund guys who said they were is not? It? They said. ยำกุ้งยำตะไคร้ตะไคร้จากสวนครับชอที่จะอร่อยที่สุดก็คือใส่โคเยอะๆใ e ่ สงสารเธอไงไปเมืองไทยกินกุ้งยำตะไคร้ยำวิญญาณตะไคร้นี่ฉันเลือกเอาแต่อ่อนๆจ้าอ่อนล้วน ถ้าใครต้องอ่อนรวนแล้วก็ต้องซอยละเอียดอายอยไหมไอ่อยนเออเป็นไงบ้างแเ่งยังนี่ยทั่วเยอะๆตะไคร้เยอะๆสะใจไม่จ้ะ No, no, I, I said... Yeah. Have, have a seat, please. Yeah, sit, sit, the sit, food sit. is ready. Yeah. What oh. can I get from inside, love? Yeah. Nothing else. Just do? stop talking and what eat, we please. Do? What, what do? We do? Yeah. Just eat. Just eat. have a prayer Use your finger, we are family. Yes. Pray. Prayer. yeah, okay. Heavenly Father, we're just so grateful that uh, the four of us can get together and just have a wonderful uh, evening great food great fellowship and just we want to remember you lord that uh, you are a good shepherd you restore you protect and you provide for us we're so grateful in jesus name amen amen, amen. thank you Good, Thank good. you. I Try like everything. everything, you don't have okay, to like bo. everything. Thank you. Oh, Let me everything. explain quickly. Have this have is everything. lemongrass from the... You better get it on camera. Like, from the uh, yard. <laughs> it's already in okay, the garden. <laughs> you cut that she's part. <laughs> cut. She know what she's doing. <laughs> wow. <laughs> it's the first meal you, of baby. this year that we that's are right. outside. Oh, that's right. I think it is. It right? is. So, yeah. Wow, May the 8th. Yes. The most memorable one. Actually, was the fourth of July? Yes. Oh, what you know, year? the past, I don't know. I, oh. I don't remember which year. But we had that. You know, right. it was the first. Yeah, I remember we had to, we were shooting off all the fireworks. Yeah. Just, yeah, mm. we saw fireworks. <laughs> we saw it. shooting off. <laughs> Whatever. <laughs> <laughs> okay, go ahead. Begin. <laughs> begin. Begin. Lemon grass. in. Lemon grass from the backyard. Yes. Wow, you look delicious. I don't know if you ever had it or not. But Mm. What do we do just scoop it out of here. Yes, yeah. it's a little spicy, but I think oh, you spicy. can handle it. Peter okay, can, okay. handle, it, can you. handle it. Let's see if I can handle it. Mm -hmm. Whoa, how's mom doing? She's great. Man, man, man. Man, doing man. good. Man. man, doing good. Can we pass this to you, Flip? Or? Mm -hmm. Sure, nice. How come? Nice, yeah. I'm just going to use my fingers. Use your fingers. Mm -hmm. my hands mm -hmm. We're all family, they get. delicious good mm, something I different it. i never cooked this mm, for you but really you know when you drink yeah, i love it very good it's it's a thai style kind of snack salad mm, food when you have a cold beer I, I figure i like to cook this because it's mm. summer but it's not really summer today mm. but um, you have this kind of refreshing salad mm -hmm. I, like it. I don't know why you have very peanuts you have a little bit of everything mm, thank you it looks fine, bro. Inshallah. Oh. Shiny, people, don't worry. Yeah. I want to have some of this. Mm -hmm. Your favorite. Mm -hmm. Mm -hmm. We went to Thailand. We were to Thailand okay. together, and then she ordered this dish. Mm -hmm. But they long. were, no, they were stingy about the lemongrass. Mm -hmm. what? Yeah. Country's full of lemongrass, right? Well, <laughs> no, Gidan, <laughs> this dish, you have to pick the young lemongrass, mm -hmm. the very young oh. one, and mm -hmm. you Isn't have this to young? have. It mm -hmm. yes. tastes like it's young. Yeah. <laughs> and then you have Taste to that. fine chop it, like fine slice. Yeah, which fine, which fine. which is a, a high technique for mm -hmm. for the chef mm -hmm. to accomplish it. Mm -hmm. So I think the cook is probably either too lazy, mm -hmm. or mm -hmm. you know they, they they are too lazy to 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 fine mm -hmm. slice it. Or they're just used to passing whatever off to. People know like, oh this is oh, the best man. thing I've ever had when not. I already put it in the dish, you know. Mm. So she put like a very small amount mm. of mm. lemongrass. Mm-mm. I just came back like I me I just shoe sauce, let me know. Mm. And it's good with peanut. Yes. Good. Roasted peanut. Mm. Mm. The dressing really good on that. Right? mm -hmm. oh, man. นี่ไงชูซอสของฉันไม่ใช่อันเดียวกันก็คือก็คือซีฟูซอสอ่ะ She caught some baseball games this time again yeah แล้วข้าวต้มมันเอาเพราะมันต้องต้องทำจรจ้ามาทำดับดับแบบพีนักเมี่ยงกุ้ง อร่อย e r y good ม e a t ขอ้นกุ้งไทยและแถวกุ้งคอสโกเนี่ยอันนี้คอสโก้ f e s h o n ใช่ไหมไม่ f r o นเนอะเบอร์ใหญ่อ่ะที่อยู่ในถุงอ่ะเดี๋ยวนี้มีแบบหัวมีมีหัวด้วยนะ ให้อร่อยว่ะให้คุณดูว่าชิ้นแบบกุนอสซาลาติแล้วก็สไลซ์ทีละอันเกมในวอยจะไปสนใจหนุ่มๆขุละอันมาปูน yes. ีมปูน right. ีม ไม่นิ่มแล้วทอดจะกรอบปูนิ่มเลยเรากว่าปลาปวาปูปู is the p o o the crab oh I t h o u g h t i a plow fish p l o is the fish it's a fish though isn't it it's the p o o is the crab p o o is crab I thought it was just all no no okay go ยังนกรอบู่เลย look at that big old fat piece look at you just alive ผมจ h a อ e pieces เลิงแกร s ์คุณมมตระนเนื้อเอาไปยำตะไคร้ก็อร่อยออแยนเดี๋ยวเงาเนื้อลงไปคุกหั่นเนชิ้นเล็กลงอู้ยนิ่มไม่นิ่มลวค่ะผูกเกะอร่อยทำกินเอง ถูกกว่าถูกกว่ากินที่ร้านเยอะกินที่ร้านราคายี่สิบเหรียญได้ตัวเดียวต่องเลยพ่อไม่ถึงยี่สิบจไม่ได้แล้วซื้อนานแล้วอเนี้อคือเมนูกําจัดของในฟรีเซอร์รู้ป่าวกุ้งก็อยู่ในฟรีเซอร์ปูก็อยู่ในฟรีเซอร์ไงถึงได้อยากทําไงนี่ก็อร่อยคลากว่าดองแกเลียน ain't wan dong hot you'll see you face no he's out It's his wife <laughs> she runs it she's pretty sharp think smart yeah she's <laughs> younger oh, that's fuck yeah i want some of that uh, special drink over there yes the farm wife Just kind of put it out there you do not even say anything about it like, trying to tease me Look at that. Did you, do you see the palm? Yeah. Yeah, I know what that is. Two years ago. Dan knows oh, the no deal. I that is. Yeah. I'm no stranger to that. He knows. That's dessert. <laughs> okay, oh, yay. Okay, okay. Okay. Dessert with cigar. Yeah. Put this Are away. You? We're done that. <laughs> I don't like dessert. I it have it on hand now. It's I gave away. you the cork. The cork is there, too. Yeah, right Should, right you, should right have right it? พี่แดงเขาอามีไท m ์อามีไทม์เหรออ๋อจะต้องนอนเร็วใช่ไหมไม่ใช่ร <20, 21. S 1> ีบกินร <Wow. S 1> ีบไป <laughs> This is like COVID. This is COVID. uh... COVID period. Yes. What do you call that? Look at these babies. Ooh. Ooh. How about that? Damn. Yes. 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 <laughs> is that from your garden? <laughs> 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 not from the garden. No, but you should have said you it. You put it on the camera. It's from your garden. Knocked the like, yeah. no, <laughs> huh? yeah. strawberry. You grow That's too that fake. Big America? Even if you don't drink the plum wine, low Thai people we drink Yay. plum wine. So what they got? So what they Love Two glasses, uh, <laughs> two hands. Yeah, yeah. Chayo, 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 chayo. He will not drink. He and I got two plums. see? We are gonna be smoking okay, cigars pretty soon. Try one of these. Type pretty soon, yes. I was Pretty uh, soon, like But a, because you are special, I, it was I like give a you nine. the two. Like you get a the special nine. gift. Two I thought years. Thought that was like nine. That's a lucky oh. number. Nine. Two two years vintage. Mm. The older is the better. Mm. That's why I got here. Mm. <laughs> older is better. The older is better. Like older, older, yeah. us. <laughs> <laughs>